ปีนี้จริง ๆ แล้วอ่ะปีนี้ไม่มีเลยสักเอ้ยมีอีกเรื่องหนังอีกเรื่องหนึ่งครับเอ่อ Postman ไปรษณีย์สี่โลกแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคือจะไป on เออ on air ปีหน้าหมดเลยครับ
เพราะว่าซีรีส์ที่เปิดไปก็คือถ่าย
ซีรีส์เปิดไปกำลังจะถ่ายครับของ GMM Beauty Newbie ครับใช่ครับยังไม่ได้ถ่ายครับเดี๋ยวน่าจะถ่ายกลางเดือนนี้แล้วครับใช่
แต่เป็นเรื่องนั้นใครก็คาดหวังรอคอย
ครับรอคอย
ไม่ได้ดูเหรอ
ปีนี้ไม่ได้ดูครับดูปีหน้าใช่
ก็คือปีนี้มีแต่หนัง
ตอนนี้ถ้าอยากดูผมก็ดูหนังไปก่อนเพราะว่าสตาร์ทอัพของเอ่อของทาง True ซี เจ ก็ on ปีหน้าเหมือนกันใช่ครับ
แต่แต่ว่าการอยู่ในช่วงการถ่ายทำทั้งหมดแหละ
ใช่ครับ เพราะสตาร์ทอัพจริงๆ ถ่ายเสร็จไปแล้วอยู่ในช่วง post production นะครับ แต่ว่าถ้าของ Beauty Newbie เนี่ยก็น่าจะเริ่มเอ่ออาทิตย์หน้าสองอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับ
แต่ละเรื่องของเรามันเหมือน character มันก็จะแบบว่าแตกต่าง
โอ้ก็แตกต่างไปเลยครับ อย่างสตาร์ทอัพก็จะเป็นแบบหนุ่มแบบนักธุรกิจแบบดึงดึงหน่อยแบบขรึมๆเป็นผู้ใหญ่หน่อยเรื่องนี้ของพี่มะเดี่ยวมอนโดก็อาจจะต้องแบบเล่นเด็กลงมาหน่อยใช่ครับก็มันก็จะมีความแตกต่างกันทั้งตัวความรู้สึกตัวละครด้วยการแสดงออกท่าทางอะไรออกไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสเราในหลากหลายรู้สึกไงบ้าง
ครับ รู้สึกดีครับรู้สึกดีที่พี่ๆยังนึกถึงเราอยู่เวลาแบบมีผลงานอะไรบางทีเขาก็จะติดต่อมาว่าเกสสนใจไหมลองมาดูก่อนไหมอ่านบทไหมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออ ดีมากเลยที่พี่เขายังคิดถึงเราอยู่ใช่ครับ
แล้วเราอะเลือกจากอะไรสำหรับตัวเรา
เลือกจากอะไรเหรอครับอืมผม บางเรื่องเราก็อาจจะดูบทด้วยเลยครับถ้าเราแบบไม่ได้ไม่ได้รู้จักแบบพี่ๆผู้กำกับขนาดนั้นหรือว่าไม่ได้รู้จัก เออทีมงานอะไรเงี้ยครับเราก็อาจจะดูบทก่อนถ้าพี่เขาส่งมาให้แล้วก็อาจจะอยากดูว่าอ่าบทเป็นยังไงเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นพี่ๆที่ผมรู้จักส่วนใหญ่ก็จะรับแทบทุกเรื่องเลยอะไรเงี้ยครับ
ยังมีอะไรที่แบบยังไม่ได้เล่นแล้วแบบอยากเล่นจังเลยแบบ
เอ่
อยากให้แบบมีบทแบบเนี้ยส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
อ จริงๆก็จะมีที่เคยพูดไปหลายๆครั้งเลยมันจะเป็นเหมือนแบบบทแบบจิตๆหน่อยคนบ้าหน่อยอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกเออมันมันน่าจะสนุกมันน่าจะได้เล่นแบบ เอ่อ inner emo แบบ ข้างในเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
แต่ยังเนาะ
ยังครับเขาน่าจะยังเห็นผมไม่เหมือนคนบ้ามั้งครับเขาก็เลยยังไม่ให้ผมเล่นใช่แต่คนไม่เชื่อ <laughs> ครับ
ไม่ มันมันการแสดงไงมันการแสดงเออเราสามารถทำได้
อ่ามันคือการแสดงอ่าครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
วายล่ะ
วายก็เล่นได้นะครับจริงๆแล้ว
พอไปพอไปอยู่แกรมมี่แฟนๆอาจจะจะได้เห็นเราเล่นวายไหม
มีมีคนมีคนทักมาถามเยอะเหมือนกันครับว่าอยู่แกรมมี่เอ๊ะไปเล่นวายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาใช่เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วน้องๆก็คือแบบโอ้โหโด่งดังกันไปเรียบร้อยกันหลายคนแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบ
ลองว่ามาสำหรับ
อ่าก็ถ้ามีติดต่อพี่ๆเขาให้โอกาสก็ก็ได้ครับได้เหมือนกันใช่ครับก็รอลุ้นกันดูว่าจะมีเล่นซีรีส์วายหรือเปล่า
แต่ปีนี้คือให้ฝากผลงานก็
ปีนี้ปีนี้จะฝากผลงานมีแต่หนังอย่างเดียวเลยครับกับดูผ่านใช่
ใจรอกัน
ซีรีส์ <laughs> ไม่กล้าพูดเหมือนกันว่าช่วงไหนแต่น่าจะเป็นช่วง quarter แรกของปีอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ใช่ครับขอบคุณครับ